One, two, three, four ran-champion ซีซั่น2รวมพลังไว้ไม่ยอมแพ้ ก็ไม่ครั้งให้สุดทางลุยกันต่อให้โลกรู้ว่าเราแรงโยทีมฉันพร้อมปะทะทุกวัน ไฟในใจยังร้อนทุกขาน Clan War เดือดไม่มีวันเบา ran-champion ของจริงเขาเอาอยู่ ซีซั่น2เราลุยกันต่อ ไฟไม่ดับยังไม่พอ แชมเปี้ยนตัวจริงต้องมา ran-champion ซีซั่น2รวมพลังไว้ไม่ยอมแพ้ กลับมาอีกครั้งให้สุดทางลุยกันต่อให้โลกรู้ว่าเราแรงโยทีมฉันพร้อมปะทะทุกวัน ไฟในใจยังร้อนทุกคัน Clan War เดือดไม่มีวันเบา ran-champion ของจริงเขาเอาอยู่ ซีซั่น2เราลุยกันต่อ ไฟไม่ดับยังไม่พอ แชมเปี้ยนตัวจริงต้องมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง TJLVUp นะครับ วันนี้เราก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม Pre Season นะครับนะแล้วก็กิจกรรม ซีซั่น1นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ ซีซั่น2นะครับนะเพื่อนๆนะ ก็ซีซั่น2ก็เริ่มวันที่ 10 นี้เองนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังมองหาเซิร์ฟเล่นแนว EP 6 นะครับนะ เวลตัน230 skill ตัน 207 นะครับทุกคน แล้วก็เซิร์ฟนี้ไม่มีจุตินะครับทุกคนนะ เป็นแนวคลาสสิกนะครับ สมัยใหม่นะครับนะ แล้วก็ใครที่ มองหาเซิร์ฟฟาร์มนะครับ ที่มีบอทฉลาดหรือว่าบอทบัตรพรีเมียมนั่นเองนะครับ ก็สามารถโหลด ran-champion มาเล่นด้วยกันได้นะครับนะ มีทั้งกิจกรรมมากมายนะครับ กิจกรรมประจำสัปดาห์นะครับนะครับ แล้วก็ ตอนนี้คนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามานะครับสำหรับกิลนะครับ ก็มีทั้งหมด6ถึง8 6ถึง7กิลเลยนะครับนะในส่วนของ ran-champion นั่นเองนะครับ ใครที่กำลังเตรียมตัวนะครับ ลง ลุยซีซั่น2นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับนะ เจอกันนะครับวันที่ 10 นะครับ เปิดซีซั่นอย่างเป็นทางการนะครับนะ แล้วก็พบกับเหล่าสตรีมเมอร์มากมายหลายช่องนะครับ พร้อมๆกันนะครับ วันเปิดซีซั่นนั่นเองนะครับ ก็คือวันที่ 10 นะครับนะ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย